สวัสดีค่ะ นาเดียนะคะ วันนี้นะคะครบ 4 เดือนแล้วค่ะ ที่นาเดียมาทำเวเซอร์ไขมันหน้าท้องค่ะ ตอนนี้นะคะก็รู้สึกแบบมั่นใจใส่เสื้อผ้านะคะ ได้หลากหลายมากขึ้นค่ะ กล้าโชว์หน้าท้องนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ หน้าท้องก็แบบกระชับขึ้นด้วยค่ะ ตอนแรกนะคะคือเดียมีแบบว่าไขมันเนี่ยช่วงแบบหน้าท้องล่างเยอะมากๆนะคะ แบบออกกำลังกายก็แล้วนะคะ หรือว่าจะลดอาหารควบคุมอาหารนะคะ ก็ไม่ลงเลยค่ะ จึงตัดสินใจนะคะมาดูดไขมันนะคะที่นี่ค่ะ ตอนดูดไขมันนะคะ ก็ไม่ได้เจ็บอย่างที่เราคิดไว้นะคะ ก็เหมือนเราแค่พักฟื้นแบบวันสองวันนะคะ มันก็รู้สึกอาการปวดเนี่ยเขาก็มียาให้ทานนะคะ ก็เลยไม่รู้สึกปวดอะไรด้วยค่ะ หน้าท้องนะคะ จากที่มีพุงหมาน้อยนะคะ ก็หายไปหมดเลยค่ะ ตอนนี้ก็คือแบบมั่นใจมากยิ่งขึ้น ไม่ต้องออกกำลังกายหนักๆ แล้วก็ต้องคุมอาหารด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะใช้เวลาแบบไม่นานประมาณไม่เกินอาทิตย์หนึ่งนะคะ เราก็กลับมาหน้าท้องเล็กลง แล้วก็มั่นใจได้ยิ่งขึ้น ก็คือไม่เจ็บแน่นอนค่ะ ส่วนใครนะคะที่มีปัญหานะคะ มีพุงหมาน้อยไม่มั่นใจนะคะ ใส่เสื้อผ้าอยากจะใส่แบบหลากหลายนะคะ แนะนำว่ามาดูดไขมันนะคะที่ IDL นี่เลยค่ะ